หนึ่งสองสามเทส ปั่นเพื่อสุขภาพวันเสาร์ที่สี่ธันวาสองห้าหกสี่มาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงณเวลานี้ วันนี้ขาดท่านอาจารย์บำรุงฮะมีพี่นุมาพี่เบิร์ดดรเบิร์ดและก็ผู้รายงาน จะพาชมบริเวณของวัดไร่ขิงตอนนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับ เห็นไหมสวยงามมากครับวัดไร่ขิงปรับปรุงใหม่สวยงาม ตาม ภาพนะครับ ก็จะพาชมนะครับอันนี้เป็นบริเวณที่เขาปรับปรุงใหม่ สวยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อข้างใน เข็นรถไปข้างในนู่นอ่ะ เข็นเข้าไปข้างใน ฝั่งนี้
เกี่ยววัด
บริเวณวัดไร่ขิงท่านก็มีการปรับปรุงสถานที่ ใหม่ดูสวยงาม กับอันนี้ได้ปูปรับปรุง ทัศนียภาพสวยงามมาก ดูสวย ครับ รู้สึกว่าท่านปรับปรุงใหม่เยอะนะครับวัดไร่ขิงครับก็ดูสวยงามครับ ยังไงใกล้ปีใหม่แล้ว นะฮะท่านที่ไม่ได้ไปไหนก็มาไหว้พระขอพรหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพระ ปางนาคปกซึ่งเป็นพระประจำวันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ ปางนาคปก พระปางนาคปกประจำวันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ นี่รู้สึกว่าปรับปรุงใหม่สวยงามมากเลยอ่ะ ไม่ได้มา ทัศนียภาพดูสวยแปลกหูแปลกตาเนี่ยนะร่มรื่นโอ้ยิ่งอยู่ใน สวนป่าหิมพานต์อะไรเงี้ย สวยงาม เดี๋ยววันนี้เรา
ในตำนานเยอะเลย
ใช่เราเราไหว้พระไหว้หลวงพ่อแล้วเราก็นี่ละเดี๋ยวจักรยานเราจอดตรงนี้ อันนี้จอดจักรยาน ที่จอดรถจักรยาน ครับ โอ้เรามีบริการน้ำดื่มให้ด้วย มีหลวงพ่อมีป้าย ซึ่งป้ายตรงเนี้ย ก็นี่คือเป็นพระเลนภายในวัด ป้ายตรงนี้ ตรงนี้ใครมาก็ต้องมาตรงนี้อุ้ยมีเสียงช้างร้องด้วยนู่น มีเสียงช้างร้องด้วย <laughs> นี่บดเข้าไปตรงนี้ อ่านี่ถ่าย วิดีโออยู่เอาโอเคนั่นแหละครับ ได้แล้วครับสวยครับพอแล้วเป็นภาพวนรอบๆโอเคครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ บริเวณของโดยรอบตรงนี้นะฮะโดยรอบ ครับ แล้วจอดรถนี้เราเข้าไปไหว้นี่ก็พอแล้ว แดดมาเริ่มมาแล้ว เข้าไหว้เลย เป็นโดยรอบ อันนี้เป็นบริเวณวัดของทาง หลวงพ่อวัดไร่ขิง ครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบของบริเวณหลวงพ่อวัดไร่ขิง วันนี้คนก็จะน้อยหน่อยในการมาไหว้นะฮะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ครับปกติก็จะมากันเยอะนะครับ วันนี้ก็ไหว้พามาไหว้พระหลวงพ่อวัดไร่ขิงกัน เพื่อขอพร ในช่วงปีใหม่ฮะ ซึ่งท่านก็อยู่ข้างใน ยังไงขอจบ ตัวรายงานไว้ตรงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ